สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่าน วันนี้มาอยู่กันในเกม Horror กันบ้าง <laughs> มันก็ใช่ Horror แหละ แต่ว่ามันก็เป็นเกมแนวจำลองเหมือนกัน จำลองการอยู่คนเดียวและต้องปิดไฟในตอนกลางคืน ใช่ครับ ตามชื่อเกมเลยเนาะ Lights Off เกมนี้ก็เป็นเกมสั้นๆ ไม่ได้ยาวอะไรมากมาย แต่ว่าตรงนี้มีคนอยู่ใครเอ่ย <laughs> น่าสนใจครับ น่าสนใจ อันนี้ก็จะเป็นประสบการณ์ของหลายๆคนเลยแหละ ที่จะต้องเคยเจอบ้างแบบนี้ โดยเฉพาะอยู่คนเดียวแล้วเนี่ย โอ้โห เกมนี้ตอบโจทย์ แล้วก็มารับชมพร้อมกันเลยดีกว่า ไป ต้องบอกก่อนนะว่าเกมนี้เนี่ยมันเป็นแนวแบบเกมยุคเก่าๆเลย ก็จะเป็นแบบแนวเกม 8 บิต 3D อะไรพวกนี้นะ ซึ่งมันก็ไม่ได้เก่าแค่ภาพ ในส่วนของ frame rate นี่ก็จำลองมาได้เหมือนเลยทีเดียว เกมนี้มันไม่ได้หนักอะไรมากมายนะ เครื่องผมสามารถเล่นได้ด้วยซ้ำ แต่ frame rate เนี่ยเขาจำกัดอยู่ที่ 25 เฟรม มันอาจจะดูขัดๆนิดนึง แต่ก็นะ เพื่อบรรยากาศ เพื่อบรรยากาศ โอเค ภารกิจอยู่ตรงมุมซ้ายเขาให้เราไปปิดไฟ พอปิดเสร็จแล้วก็ไปนอน โอเค ไม่น่าจะยากอะไร ออกได้เลยไหมเนี่ย ออกออกออก <laughs> เฮ้ย บ้านตัวเองแท้ๆ เปิดไฟนอนก็ได้มั้ง ถ้าปิดไฟไม่ได้ก็เปิดไฟก็ได้เนาะ อาจจะเปลืองนิดๆหน่อยๆ การเดินแปลกๆนะ การเดินผมหยุดแล้วเนี่ย แต่มันก็เดินไปอยู่เห็นไหม ผมหยุดปั๊บเห็นไหม มันยังเดินอยู่เลย แต่ก็โอเคมะ อันนี้สวิตช์หนึ่งปึ๊บปุ๊บปิดแล้ว <laughs> โอ้โอ้โอ้มันจะมีอะไรไหมเนี่ย อันนี้ผมไม่รู้นะว่ามันมี jump scare หรือเปล่า แต่ก็เตรียมใจไว้หน่อยละกันอ่ะ อันนี้น่าจะตู้เย็นหรือตู้กับข้าวอะไรก็ว่ากันไป แต่ทำอะไรไม่ได้เลยครับ ตรงนี้มีนาฬิกาเที่ยงคืน ตรงจุดนี้อีกหนึ่งจุด หน้าต่างมองออกไปไม่ได้ โอเค ปิดปั๊บโอ้ เกมนี้เนี่ยมันจะเล่นกับบรรยากาศนะ แต่มันไม่น่าจะมีอะไรเป็นตัวเป็นตนออกมาให้เราได้เห็นอย่างแน่นอน โอ้โห ใต้บันได อุ้ย ใต้บันได เอาจริงดิ มีประตูด้วยครับตรงนี้ กระจกบานใหญ่ โอ้โห จังหวะนี้แหละจังหวะที่ทุกคนน่าจะเคยพบเคยเจอใช่ไหม แบบต้องปิดจากชั้นหนึ่งแล้วก็รีบวิ่งขึ้นไปชั้นสอง โอ้ย แค่คิดก็ โอ้ อันนี้ห้องอะไรไม่รู้ แต่โอ้ผมว่ามันต้องมีตรงเนี้ย เฮ้ยแต่มันแค่ช่วงเริ่มต้นไม่น่าจะมีอะไรใช่ปะ เอ๊ะโอ้ย ผมไม่กล้ากด ตัวอะไรน่ะอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ โทษทีครับโทษทีครับ ปุ๊บ วิ่งวิ่งวิ่งกดวิ่งไม่ได้นะครับมันเดินอย่างนี้ ขึ้นมาแล้วครับขึ้นมาแล้ว โอเคโอเค โอ้มีอีกชั้นเหรอเนี่ย โอ้ตรงนี้มันน่าจะไปไม่ได้ใช่ไหม โอเคครับตรงนี้ไปไม่ได้ก็ โอเคมันดีแล้วล่ะ โอ้แต่มันมืดเลยนะ <laughs> อันนี้เป็นห้อง น่าจะเป็นห้องเล่นอะไรสักอย่าง ตอนนี้ผมยังไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยด้วยซ้ำได้ยินเสียงแต่นาฬิกาเนาะกับเสียงเท้า ตรงนี้อีกหนึ่งจุดครับเกมไม่ได้ยากอะไร ปั๊บ โอเค โอ้ห้องนอนแล้ว เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม แต่ไม่มีประตูเลยนะ โอ้โหโคตรมืดเลยครับทุกคนดู โอ้ อันนี้เข้าไม่ได้อ่ะมีอะไรตรงนี้ไหม มันกดกระโดดนั่งวิ่งไม่ได้นะครับก็โอเค โอ้ย ปั๊บไปนอนไปนอน นอนโอเคเอ๊ะอะไรเนี่ย โอเคครับกดคลิกค้างไว้ คืนที่สองโอ้ มีคืนที่สองด้วย โอ้ โอเคเหมือนเดิมครับเหมือนเดิม อ่ะคืนแรกผ่านไป เราระแวงไปเองแหละเราน่าจะระแวงไปเองแหละเนาะไม่น่าจะมีอะไรหรอกใช่ไหม ปั๊บนี่เอาโห easy ครับ มันไม่น่าจะยากอะไรมากมายแค่ปิดไฟ ปั๊บไป โอ้ย โอ้ย โอ้ยขนลุก คือผมไม่ ไฟมันเปิดได้ไงเนี่ยใครเฮ้ย โอ้โหเปิดไฟนอนก็ได้อะโอ้ไม่เอาไม่เอาเดินมากลับมาใหม่เสียเวลา คืนสองมันเล่นแล้วครับ <laughs> มันเล่นคืนสองแล้ว ไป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  โอเค ตรงนี้เหมือนเดิม ปั๊บปิดไฟ ไป let's go yeah easy นอนนอน หลับตา เฮ้ย ไม่ใช่ตื่นกลางดึกนะ ผ่านครับอุ้ยโอ้ตกใจ <laughs> ตกใจเสียง ตกใจเสียงเริ่มคืนใหม่ โอเค เสียงอะไร เฮ้ย เฮ้ย มีเสียงครับทุกคนมีเสียง <laughs> มันเป็นเสียงแบบ คล้ายๆเสียงระทึกอะไรพวกนี้เพิ่มบรรยากาศ โอเคแต่ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะคืน3นอนปกติที่บ้านของเรา เสียง มีเสียงครับมีเสียงเหมือนเสียง ลาก ใช่ครับมันเป็นเสียงลากอะไรสักอย่าง โอ้ โอ้ อันนั้นอีกแล้วอีกแล้วอีกแล้ว มันเป็นเสียงขูดขูด อะไรสักอย่างนี่แหละครับ ไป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  โอ้เสียงเพียบเลยนอน เอ้ย เฮ้ยเสียง คืนที่4โอเคโอเค โอ้ย สวยแล้วผมอยู่คนเดียวด้วยที่ตอนเนี้ย <laughs> โอ้ยยังไม่ได้อาบน้ำเลย น่าจะอาบก่อนค่อยมาเล่นเกม เล่นเสร็จจะได้นอน <laughs> มาบ่นเลยวะเนี่ยปิดปิด ไม่มีอะไรหรอกแค่บรรยากาศ แม่ เช็คให้ดูขอเช็คก่อนเผื่อเจออะไร ปั๊บ ไปครับ ไป เสียงระทึกเรื่อยๆ ไปครับไป ดูดิเช็คหน่อย โอ้กดโอเค โอ้เสียงชัดขึ้นเลย <laughs> โอ้ยด้านขวา ในตู้เหรอ ข้างหน้านี้เหรอ ผมได้ยินเสียงจากตรงเนี้ย หรือข้างล่าง เหมือนเสียงคนอมอะไรอยู่อะไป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  รับปึ๊บปั๊บ โอ้ยจะมีกี่คืนเนี่ย อุ้ยเสียงวิ่งเสียงวิ่ง เฮ้ย เมื่อกี้มีเสียงครับ เสียงคนวิ่งมา เฮ้ย คลิกเพื่อถ่ายภาพ เสียงมันอยู่รอบๆเลยครับอันนี้ คืนที่5ไฟดับ เปิดได้ไหมไม่ได้ครับ แล้วถ่ายอะไรอะ แชร์โอ้ อะไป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  อย่านะ มีกล้องนะ จะมาถ่ายหรือมาทุบก็ไม่รู้นะ เข้าใกล้ก็ระวังนะ อันนี้มันไม่ได้ให้เรามานอนนะ <laughs> เพราะมันนอนไม่ได้ มันให้ถ่ายอะไรสักอย่างครับ ผมไม่รู้เหมือนกันนะมันให้ถ่ายอะไรไม่รู้อะ อุ้ย เมื่อกี้ขึ้นคำว่าเดท ตรงนี้เหรอ เหมือนกลัว โอ้ยตายบันไดมา ผมว่าตรงนี้ แชะโอ้ วิซิส ในนี้เหรอ ไม่มีอะไร มันต้องเป็นจุดที่เป็นจุดที่น่าสนใจเหรอตรงประตูอะไม่มี เฮ้ยวิทยุเหรอ อ๋อเสียงจากตรงนี้ <laughs> แล้วก่อนหน้านี้มันมีหรอ ผมจำได้นะว่าพวกคืนแรกๆมันไม่น่ามีนะ แล้วตอนนี้เวลาเท่าไหร่เที่ยงคืนเหมือนเดิม ผมถ่ายไปแล้ว2 จุด แสดงว่ายังมีจุดอื่นเหรอ ตรงนี้เหรอ ไม่เจอ อุ้ย โอ้ยหลบมุมหลบมุมก่อนหลบมุมก่อน โอ้ เมื่อกี้คำว่าอะไรผมดูไม่ทันนะ มันยาวไปหน่อย เอา โอ้ โอ้ แดงเชียวเลย โอเค ปิดไฟปิดไฟ มันอาจจะเป็นช่วง พระจันทร์แดงอะไรประมาณนี้ นะคิดในแง่ดี อาจจะใช่แต่เสียง เสียงมันระทึกเหลือเกินนะครับ โอเคอย่าคิดมากครับมันอาจจะเป็น ช่วงพระจันทร์แดง นะก็เห็นได้ไม่ค่อยบ่อยมากนักเท่าไหร่แต่ก็มี แปะ ก็น่าจะเหมือนคืนปกติ ปั๊บ โอเค เสียงลากเยอะอะ อุ้ยไม่ใช่เสียงลากดิเสียง หายใจครับ เสียงหายใจ หรือเสียงกลเรา คิดในแง่ดีไว้ก่อนอาจจะเป็นเสียงกลเราก็ได้ มีคนมาอ้วกข้างหูครับ คนกลก็กล คนจะอ้วกก็มา จบแล้ว จบแล้วครับ <laughs> ผมมีจุดหนึ่งที่ผมสงสัยก็คือน่าจะเป็นคืน4ไม่ก็คืน5มั้งไม่ใช่คืน5น่าจะเป็นคืน4ไม่ก็คืน3ผมจำไม่ได้ที่มันจะมีเสียงคล้ายๆคนวิ่งมาใช่ครับเมื่อกี้นะที่ผมเล่นคือผมหลับตาจนจบไปเลยเดี๋ยวรอบนี้ผมจะลองเปิดตาตอนเสียงที่มันวิ่งมาว่าจะเจออะไรอ่ะไป คืนนี้ไม่มีครับ โอเคคืนนี้แน่ๆเจอแน่ๆ อันนี้คืออะไร เฮ้ยเดี๋ยว <laughs> เฮ้ย เดี๋ยวมันขยับได้ ผมไม่ได้เอะใจช่วงแรกเลยอันเนี้ย เอามาเห็นอย่างนี้ โอ้โห คือมันมืดนะครับมันมองไม่ค่อยเห็นแล้วมันคืออะไรไม่รู้ตอนแรกผมก็คิดว่ามันเป็นต้นไม้ธรรมดาแต่พอผมมาเดินดูใกล้ๆดันเอ้าตัวอะไรไม่รู้ เปิดไฟได้ไหม เปิดไปได้แล้วจะดูหน้าสักหน่อยหรือว่าอันนี้เขาไม่ได้ตั้งใจจะทำให้มันเห็นแบบนี้เพราะว่าถ้าเห็นแล้วเดินใกล้ๆถ้าเขาตั้งใจจริงๆมันน่าจะโจมตีเราได้นะหรือจัมป์สแกร์เราอะไรประมาณนี้เนาะเดี๋ยวรอบนี้ผมจะลองลืมตาตอนที่มันวิ่งมาแล้วกัน ไป โอ้จะมายัง อุ้ย เสียง เมื่อกี้เสียงวิ่งมาแล้ว ลุกได้ไหมเนี่ยลุกไม่ได้นะครับ เอ้าเสียงวิ่งหาย เสียงวิ่งหายไปเลย โอ้คืน5ครับอันนี้ผมจะลองไปดูที่เดิมแล้วกันว่าเมื่อกี้เนี้ยมันมีไอ้เจ้าตัวอะไรยืนอยู่จริงๆหรือเปล่า ไม่มีครับนี่เห็นไหม เป็นต้นไม้ธรรมดาเนาะ เฮ้ย ตัวเดียวกันเลย ตัวเดียวกันเลย ปิดตาเปิดปุ๊บ <laughs> ไกลขึ้นด้วย โอ้ย จะโดนไหมเนี่ย ตัวอะไรไม่รู้มองเหมือนไก่อยู่ กลับมา ขึ้นมาใกล้ๆแล้ว <laughs> ปั๊บ ปั๊บ มันตัดไปเลยนะ โอเคครับเกมนี้ก็จะประมาณนี้แล้วกันโดยเกมนี้ถ้าผมไปเจออะไรมาอีกเพิ่มเติมหลังจากนี้ผมก็จะมาทำคลิปเพิ่มเติมให้ก็แล้วกันหรือว่าใครที่เคยเล่นแล้วเนี่ยแล้วเจออะไรเพิ่มเติมก็มาพูดคุยกันได้นะโอเคครับก็ขอบคุณมากๆเลยที่รับชมกันจนจบแล้วก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันสวัสดีครับ